สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่กับช่อง Bonmecom ทู นะฮะวันนี้เราพาทุกคนมาดูคอมประกอบ สอง เครื่องเห็นแบบเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันราคามันต่างกันที่สเปคนะครับสองเครื่องเนี้ยถ้าดูจากของเนี่ยมันคล้ายๆกันซึ่งราคาแพงกว่ากันถึง หมื่น บาท สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่กับช่อง Bonmecom ทู นะฮะวันนี้เราพาทุกคนมาดูคอมประกอบ สอง เครื่อง ปกติเราจะถ่ายคอมประกอบที่เป็นเครื่องเครื่องให้ดูนะว่าเฮ้ยวันนี้ใส่เคสนี้สเปคนี้ราคาเท่านี้ให้ดูกัน แต่ว่าวันนี้เรามีคอมประกอบ สอง เครื่องมา battle ให้ดูกัน เออว่ารูปร่างหน้าตาลักษณะตัวเคสอ่ะก็คือ สอง เครื่องนี้ ซึ่งมันทำไมถึงเอามาเปรียบเทียบกันให้ดู เพราะว่า สอง เครื่องเนี่ยถ้าดูจากของเนี่ยมันคล้ายๆกัน แต่ว่ามันอยู่ในคนละ body กัน อันนึงนี่คืออ้วนเตี้ย อีกอันนึงคือสูงโปร่ง ถ้าเป็นคนนี่ก็คงจะไม่มีใครเลือกไอ้นี่หรอกมั้ง
ก็อาจจะเป็นสเปคหลายใครหลายคนอยู่
เอาหุ่นหมีหุ่นหมี
เออ
อ่าอันนี้อ่าสาวๆอ่ะจะชอบแบบหุ่นหมีอ่าผอมเพรียว
อ่า
อ่าอะไรแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่ชอบ แต่ว่าถ้าเป็นคอมเนี่ยมันมันเลือกค่อนข้างยากนะพี่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าเห็นแบบนี้กับแบบนี้ก็หลายๆคนน่าจะตัดสินใจค่อนข้างยากประมาณหนึ่งเลยว่าจะเลือกแบบไหน ตัวหนึ่งเป็นอ่าที่แบบบังคับใส่ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ก็คือบอร์ดเนี่ยจะได้แค่ไซส์ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ก็คือเป็นบอร์ดสั้นนะนะเป็นบอร์ดสั้นที่ไม่ใช่เป็นบอร์ด เอ ที เอ็กซ์ บอร์ด เอ ที เอ็กซ์ คืออะไรคือบอร์ดไซส์เต็มที่ยาวลงมาจนสุดเนี่ยถ้าถ้าอย่างตัวเนี้ยตัวเคสเนี่ยก็คืออย่างเห็นไหมมันมีพื้นที่ด้านล่างเหลือเราสามารถใส่บอร์ดไซส์ เอ ที เอ็กซ์ ได้ แต่อย่างไอ้เครื่องนั้นมันไม่ได้ มันได้แค่ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ แต่สองเครื่องนี้ใส่บอร์ดไซส์เดียวกันอยู่นะตอนนี้นะอ่ะเดี๋ยวลองมาพูดเรื่องราคาสำหรับสองเครื่องนี้ก่อน แต่ว่าต้องบอกว่าเห็นแบบเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันราคามันต่างกันที่สเปคนะครับ ก็คือเครื่องนึงเนี่ย สามหมื่นสี่พัน อีกเครื่องนึงเนี่ย สี่หมื่นสี่พัน ต่างกันหมื่นนึงเฮ้ยแต่ดูดิความต่างหมื่นนึงแทบไม่เห็นเลยนะว่ามันต่างกันนะแต่จริงๆมันต่างกันที่สเปคไง
คือแล้วถ้าเกิดเป็นสเปคเครื่องนี้แต่ว่าอยากได้หน้าแบบนี้อยากแล้วก็อยากได้สเปคนี้แต่หน้าแบบนี้ได้ไหม
อืม ได้ราคาไม่ต่างกันเลยอย่าง สามหมื่นสี่พัน ถ้ามาหน้าตาแบบนี้ก็ สามหมื่นสี่พัน เท่าเดิมนะ
อือฮึ
อ่าอย่างเครื่องนี้ สี่หมื่นสี่พัน มาเอาหน้าตาแบบนี้ก็ สี่หมื่นสี่พัน เท่าเดิมนะคือของหลักๆอ่ะมันราคาพอๆกันแต่ว่ามันต่างกันที่สเปคหลักก็คือ
อือ
ซี พี ยู การ์ดจอ แรม เอส เอส ดี อะไรอย่างนี้แล้วบอร์ดชุดน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช้เหมือนกันด้วยแล้วก็ต่างกันที่เคสแต่ว่าเคสเนี่ยราคาก็ใกล้ๆกันด้วยเอออะไรนะเดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดของตัวสเปคกันเลยแล้วกันนะครับเราจะเห็นว่าทั้งสองเครื่องนี้เป็น แรม อาร์ จี บี ทั้งคู่เลยนะแต่ว่าเครื่องหนึ่งเนี่ยเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ บัส ห้าพันหกร้อย อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยที่ถูกกว่าจะเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย แล้วก็เครื่องนี้ สิบหกกิกเครื่องนั้น สามสิบสอง อ่าราคาแน่นอนต่างกันลิบเลยเพราะว่านั้น สามสิบสองกิกด้วยแล้ว ดี ดี อาร์ ไฟว์ ด้วยนะครับตัวบอร์ดนะครับหน้าตาเหมือนกันอ่าถ้าสังเกตดูอันนี้บอร์ดก็จะเป็น ASUS Prime บี เจ็ด ศูนย์ เอ็ม A ดี ดี อาร์ โฟร์ กับอีกตัวหนึ่งถ้าไปดูก็คือหน้าตาเดียวกันเลย แยกไม่ออกหรอก เพราะว่ามันคือบอร์ดรุ่นเดียวกัน มันคือ บี เจ็ด หก ศูนย์ เอ็ม ASUS Prime แต่ว่าเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ ก็คือจะเป็น ASUS Prime เหมือนกัน Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้เหมือนกันทุกอย่าง แต่ต่างกันที่ตัวหนึ่งเนี่ยรองรับ RAM ดี ดี อาร์ โฟร์ อีกตัวเป็น RAM ดี ดี อาร์ ไฟว์ อ่ะ ซี พี ยู ตัวนี้คือ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ แล้วก็อีกตัว ไอ ห้า Gen สิบสาม เป็นตัว สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ซึ่ง core thread ต่างกันไหม ต่างกันนะครับ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เนี่ย หก core สิบสอง thread แต่ว่าถ้าเป็น ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ก็จะเป็น สิบ core สิบหก thread core thread ได้เยอะเพิ่มขึ้นมาประสิทธิภาพก็ดีกว่านะครับ แต่ว่าราคาก็ประมาณหนึ่งนะอ่าต่างกันหลักพันอยู่นะ Storage สองเครื่องนี้ต่างกันไหม เครื่องนี้ ห้าร้อยสิบสองกิก เครื่องนี้เรียกได้ว่าสเปคหลักเนี่ยค่อนข้างธรรมดาเลย จริงๆ ถ้าอย่าง ไอ ห้า Gen สิบสอง RAM สิบหก เอ็ม ห้าหนึ่งสอง การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะ สองหมื่นสี่พัน ก็สามารถจัดได้แล้ว แต่ก็จะไม่ได้หน้าตาอย่างนี้อย่างที่เคยบอกไปหลายๆ ครั้งนะครับ เครื่องนี้ ห้าร้อยสิบสองกิกสำหรับ Storage หน่วยความจำเป็น เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสองกิกกับอีกตัวหนึ่งเทราไบต์อ่าเป็น Gen สี่ เครื่องนี้เป็น Gen สาม อยู่ Read speed สามพันห้าร้อย เครื่องนั้น Read speed เจ็ดพัน อืมประมาณนั้น Power ตัวเดียวกันเป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทเหมือนกัน ชุดน้ำตัวเดียวกันเป็น ไอ ดี Cooling เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ไอ เอ็น เอฟ เหมือนกันเลย มันคืออันเดียวกันเลย สีเดียวกันทุกอย่างเหมือนกัน แล้วก็มีตัวเคสที่เครื่องหนึ่งใส่อยู่ในเคสที่บอกไปว่ามันเป็นสูงโปร่งผอมบางอ่าถ้าเป็นชื่อทรงเคสนะเขาเรียกว่า Mid Tower ที่ลักษณะก็คือจะเป็นเคสทรงสูงเป็นทรง Tower แต่เครื่องหนึ่งเราจะเรียกกันว่าเคสตู้ปลา ไม่รู้ว่าที่อื่นแบบต่างประเทศเขาเรียกกันยังไงนะแต่แต่ประเทศไทยเรียกเคสตู้ปลา ประเทศไทยบางพื้นที่ <laughs> บางพื้นที่เรียกอะไรไม่รู้ แต่เราจะเรียกให้เข้าใจกันว่าเคสตู้ปลา ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีความนิยมก็คือกระจกโค้งช่วงหน้า แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระจกตรง ซึ่งราคาเคสเนี่ยไม่ค่อยมีผลเพราะว่าราคาเนี่ยใกล้ๆกัน อย่างการ์ดจออะมาการ์ดจอเครื่องนี้เห็นไหมการ์ดจอ เฮ้ยการ์ดจอเครื่องนี้ไม่น่าจะแพงกว่าเหรอพี่มันมีไฟ อาร์ จี บี อะไรอย่างงี้ ก็ตัวนี้เป็นแค่ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เท่านั้นนะ แต่ว่าคือมันเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัว อาร์ จี บี Effect ที่ราคาแพงขึ้นมาจากตัวปกติ แต่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็มีไฟเหมือนกัน นี่มีไฟอย่างเงี้ยแล้วเปิดปิดได้ด้วยนะ นี่ นี่ แต่ว่าไม่มี อาร์ จี บี เป็นพัดลมสีดำธรรมดา ปรับไฟไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้คือ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ถามว่าตัวไหนราคาแพงกว่ากัน แน่นอน สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ราคาสูงกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าสูงกว่ากันไม่เยอะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแพงกว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ ธรรมดา ขึ้นมาพันกว่าบาทเลยนะจาก สี่ศูนย์หกศูนย์ ถ้าเทียบในยี่ห้อของมันเองนะก็คือเป็นตัว Galax One Click โอ ซี สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยพอเป็นตัว อาร์ จี บี Effect เนี่ยพี่ถ้าจะจำไม่ผิดเหมือนจะต้องเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย มั้งเพื่อเพื่อเป็นตัวเนี้ยแต่ว่าประสิทธิภาพ performance ของมันเนี่ยเหมือนเดิมแค่หน้าตาของมันเนี่ยดูดีขึ้นมีไฟ อาร์ จี บี Effect เพิ่มขึ้นมาพัดลมเป็น อาร์ จี บี ตรงนี้เป็น อาร์ จี บี ปรับลิงก์ เอ อาร์ จี บี ได้แค่นั้นนั่นคือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา พัดลมล่ะต้องบอกว่าเคสเนี่ยเดิมทีมีพัดลมมาให้แล้วสี่ตัวก็คือเป็นพัดลมของ Montech เลย มีตรงเนี้ยสองตัวเอาอากาศเข้าเคสกับพางพัดลมมาให้แล้วสวยงามนี่แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็เอาอากาศเข้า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 ออกถ้าอย่างตัวเนี้ยเขาก็เอาอากาศเข้านี่เข้าเข้าแต่ว่าเนี่ยเข้าสอง สามตัวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นเป็นเพิ่มมาตั้งหากก็คือลูกค้าซื้อพัดลมเพิ่มสามตัวตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับก็เลยเห็นพัดลมด้านล่างสามตัวนี้ปกติตัวเคสจะมีพัดลมมาให้แค่สามตัวหนึ่ง สองแล้วก็สามแล้วก็อันนี้เป็นของชุดน้ำไม่เกี่ยวเนี่ยถ้าดูในสีเดียวกันเนี่ยมันแบบคล้ายๆกันจริงๆนะมันเหมือนของทุกอย่างอะถูกยกไว้คนละเคสอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเครื่องนี้เอาสเปคแบบเดียวกันนี้ก็ราคาเท่ากันนะอาจจะต่างกันหลักร้อยก็คือสมมุติว่าย้ายสเปคเครื่องนี้มาใส่เครื่องนี้ก็จะเหลือแค่ สามหมื่นสี่พัน เท่ากันที่เอามาให้ดูวันนี้นะฮะไอเคสรุ่นเนี้ยหรือว่าไอเคสทรงเนี่ยมันค่อนข้างห่างหายจากการประกอบไปค่อนข้างเยอะห่างหายในที่เนี่ยคอมแบบราคา สองหมื่น สามหมื่น เนี่ยหรือหมื่นกว่าบาทเนี่ยเราเห็นเคสพวกนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเคสไซส์ปกติที่มีให้เลือกหลากหลายแล้วก็ราคาที่แบบไม่ต้องเพิ่มเงินในการประกอบคอมกับร้านเรานั้นก็เราก็จะมีเคสให้เลือกเยอะเลยที่เป็นเคสทรงนี้แต่เรากำลังพูดถึงคอมที่แบบราคา สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น อ่าในช่วงเนี้ยมันจะเป็นเคสทรงนี้ทั้งหมดเลย
เคสทรงแบบไหนดีกว่ากันคะ
เคสทรงแบบไหนดีกว่ากันหมายถึงยังไงอะ
การใช้งาน
การใช้งานเนี่ย
เอยอะไรเอ่ย
น่าจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละบุคคลไปแล้วก็ความชอบมากกว่าอย่างตัวเนี้ยมันก็จะประหยัดพื้นที่ของโต๊ะแต่ว่ามันจะสูงมันจะสูงกว่าแต่ว่ามันจะประหยัดในในส่วนที่วางไปบนโต๊ะเนี่ยมันก็จะประหยัดกว่าถ้าใครเอาไปวางบนโต๊ะนะอ่ะแต่อีกตัวนึงอ่ะแน่นอนมันกว้างกว่ามันกว้างกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะแบบว่าจากเนี้ยมันเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้เลยนะสมมุติว่าโต๊ะเราแค่เนี้ยเราเอาไอ้เครื่องเนี้ยมาวางเนี่ยเห็นไหม <laughs> โต๊ะมันแค่นิดเดียวเองนะ
อืม
เออมันมันก็อาจจะไม่เหมาะอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็คือเป็นจุดที่เราต้องเลือกตัดสินใจด้วยนะแต่ว่าบางคนถ้าเฮ้ยโต๊ะใหญ่อันนี้ก็ไม่มีผลนะครับก็แล้วแต่ชอบแล้วทีเนี้ยในส่วนเรื่องการระบายความร้อนพี่คิดว่าถ้าเทียบว่าพัดลมมันเท่าๆกัน Air โฟร์ ของตัวไหนจะระบายความร้อนได้ดีกว่าพี่คิดว่าตัวนี้เพราะว่ามันมีพื้นที่ภายในที่เยอะกว่าพื้นที่ภายในที่เยอะกว่าก็แน่นอนอากาศภายในมันมันย่อมเข้าไปได้เยอะกว่าทำให้การระบายความร้อนของเคสเนี่ยทำได้ดีกว่าแล้วก็เรื่องวัสดุเรื่องอะไรถ้าเคสเท่าที่สังเกตเคสใน rate ที่ใกล้ๆกันก็จะคล้ายๆกันแต่อย่างสองเคสเนี่ยถ้าในเรื่องคุณภาพนะวัสดุนะคิดว่าพี่เลือกอะไร
นี่
นี่เห็นไหมนี่ก็เห็นตรงกันพี่ไม่ได้คิดเองคนเดียวถูกต้องไหมคือมันเห็นได้ชัดว่า Montech เนี่ยทำได้ดีกว่าสำหรับตัว Montech Sky ทู แต่มันแพงกว่ามันแพงกว่าแต่ว่าแพงกว่าหลักร้อยนะครับก็ประมาณนั้นแล้วก็ไฟอ่ะอย่างอันเนี้ยอันนี้แล้วแต่ชอบนะอย่างพัดลม Montech เนี่ยพี่ชอบตัวพัดลมอ่ะมันไม่มีไฟแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็นพัดลมมีไฟแต่ว่าการ์ดจอมีไฟอ่ะ
อ๋อเออ
อันนี้ลูกค้าก็อาจจะชอบแบบมีไฟอะไรแต่ว่าก็คือชอบเคสทรงนี้ไงอ่าแต่ว่าพัดลมก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอะไรอย่างนั้นถ้าสเปคเท่ากันนะอย่างนี้เนี่ยจะเลือกอะไร
หนูเหรอ
ใช่
นี่เอานี้
เอานี้
ใช่
เอาไม่ตามเทรนเหรอไม่ตามเทรนเหรอ
ไม่
ยุคนี้
มันกว้างอ่ะ
ไม่ อ๋อมันกว้าง
เออ
มันกินที่
ใช่
อ่า
ถ้าอันนี้ถ้าอันนี้สมมติว่าหนูเล่นอย่างนี้แล้วนี่ผู้บ่าวนั่งอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมหนูเปิดจอดูตรงนี้นี่หนูเปิดจอดูหนุ่มไม่เห็นนะ
ผู้บ่าว อ๋ออันนี้บัง
ทุก
อ๋อคือนั่งโต๊ะเดียวกันเอาเอาเครื่องนี้ไปบังไว้เอาขั้นไว้
เออ อ่า
อ่า
ยังไงล่ะแยบยล
สุดยอด เออแบบนี้ก็ได้นะ แล้วเป็นพี่พี่เลือกอะไรเหรอถ้าชอบทรงเคสแล้วกันพี่คงชอบทรงนี้อ่าถ้าถ้าบอกว่าให้เลือกทรงเคสทรงเคสก็คือเป็นเป็นทรง mid tower กับทรงอย่างเงี้ยทรงเตี้ยอย่างเงี้ยพี่คงเลือกทรงเตี้ยเพราะว่าอะไรที่ไม่ชอบแบบนี้เพราะว่าตอนนี้พี่มีแบบนี้อยู่
อาจจะเบื่อแล้ว
ตอนนี้คือที่บ้านคือใช้เป็น Corsair สี่พัน ดี ก็คือมีเคสทรงนี้แหละถ้าเลือกตอนนี้ก็คงจะเอาแบบนี้เพราะว่าเบื่อแบบนี้ประมาณนั้นประมาณนั้นก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหนสุดท้ายก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับแล้วก็อีกอย่างเรื่องราคานะครับ ไอ ห้าสิบสอง สี่ศูนย์หกศูนย์ แรม สิบหก เอ็ม ห้าหนึ่งสอง สามหมื่นสี่พัน กับสเปคเดียวกันถ้าไม่ได้เน้นสวยอะไรแบบนี้มันจะเหลือเพียง สองหมื่นสี่พัน ซึ่งราคาแพงกว่ากันถึง หนึ่งหมื่น บาทเดี๋ยวลองมาไล่กันว่า หนึ่งหมื่น บาทที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างพี่เออเผื่อหลายคนแบบเฮ้ยมันแพงอะไรขึ้นมาตั้ง หนึ่งหมื่น บาท บอร์ดเนี่ยถ้าเป็นราคา สองหมื่นสี่พัน เนี่ยมันจะเป็นตัว เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เริ่มต้นก็คือเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อย่างที่ร้านเราจัดสเปคแนะนำไว้ก็จะเป็นตัว เอ็ม เอส ไอ Pro Series แต่ถ้าอย่างเครื่องนี้ไม่ใช่ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม มันจะเป็นบอร์ด บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม แล้วก็เป็นตัว Wi-Fi Bluetooth เป็น ASUS Prime ราคาแพงขึ้นมา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตึ้ง สองพันห้าร้อย แล้วนะ ไอตัวแรมเนี่ยพี่ไม่แน่ใจแต่แรมเนี่ย Apacer Nox อาร์ จี บี เนี่ยพี่คิดว่าพันหนึ่งมั้งอ่ะลองลองกดพันหนึ่งก่อนแล้วกันพันหนึ่งตึ้งเป็น สามพันห้าร้อย แล้วชุดน้ำ ไอ ดี Cooling นะครับ เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ไอ เอ็น เอฟ อ่ะกดไป สามพันห้าร้อย แล้วกัน สามพันห้าร้อย รวมกับเมื่อกี้เท่าไหร่นะ สามพันห้าร้อย เป็น เจ็ดพัน แล้ว
ทันละ
อ่ะเคส หนึ่งพันสองร้อย บาท ปกติถ้าเลือกเป็นเคสแบบนี้อ่ะอันนี้เคสธรรมดาอ่ะแล้วก็มีหลายแบบด้วยก็ไม่ต้องเพิ่มเงินแต่ว่าถ้าแบบนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทเพิ่มเข้าไปนะครับ power supply นะครับถ้าเป็น สองหมื่นสี่พัน มันจะเป็น power หกร้อย วัตต์ ซึ่งสามารถใช้ได้กับสเปคนี้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ วัตต์ ซึ่งอ่ะ power supply เนี่ยเป็นหนึ่งอย่างที่เพิ่มไปไม่ได้เสียหายนะ เพราะว่าอนาคตมันก็สามารถรองรับการ์ดจอรองรับสเปคได้ที่สูงกว่านะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าเอาสเปคนี้จริงๆมันใส่ หกร้อย วัตต์ได้นะครับ มันถูกลงไปหนึ่ง พัน บาทนะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ แปดพันสองร้อยเก้าพันสองร้อย
แปดสอง
ละ
การ์ดจอ
การ์ดจอแม่งเกินแม่งเกินหมื่นแล้วแสดงว่าพี่คิดราคาผิดแน่เลย คือการ์ดจอเนี่ยอ่ะพันหนึ่งหมื่นสองร้อยอะไรประมาณนั้นเห็นไหมพันสองพันพันสองพันสามพันเป็นหมื่นนะครับสี่หมื่นสี่หรือว่าจะจัดสามหมื่นสี่ในสเปคเดียวกันก็ก็ทักมาคุยกันได้นะมันสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคอมประกอบสองเครื่องที่เราเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นแบบลองเพิ่มการตัดสินใจดูแต่ว่าใครที่ชอบแบบไหนสวยไม่สวยธรรมดาเน้นสเปคหรือว่าอยากได้ความสวยงามด้วยแบบสองเครื่องนี้ก็สามารถแบบเฮ้ยจัดตามได้แบบนี้นะแต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าถามว่าแบบไหนออกเยอะกว่ากันก็คือแบบธรรมดาแน่นอนเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ <laughs> หลายๆคนก็อาจจะเอาแค่สเปคที่ดีไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยไอ้เรื่องพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ก็คือแค่มันใช้ได้หลายๆคนก็น่าจะเป็นแบบนั้นก็ส่วนตัวพี่คิดว่าพี่ก็คงเป็นแบบนั้นนะถ้าในส่วนตัวพี่ประกอบคอมเครื่องนึงถ้าแบบพี่ไม่ได้มีตังค์เหลือๆมีตังค์เยอะพี่ก็คงประกอบแบบธรรมดาที่เน้นแค่ ซี พี ยู บอร์ดแรมอะไร storage เท่าไหร่ power อะไรแล้วก็เคสแค่นั้นไม่ไม่ไม่ต้องแบบอันนี้ก็ได้แค่เน้นแบบทุกอย่างที่มันเข้ากันสเปคที่ดีลงตัวแค่นั้นอะไรแบบนั้นก็คงไม่ได้มาเน้นเคสแบบว่าเฮ้ยต้องเป็นตัว สี่ห้าพัน ชุดน้ำสามตอนไอชุดน้ำสามตอนเนี่ยเข้าใจได้ว่า ซี พี ยู แรงๆสูงๆมันต้องมีอันนั้นคืออีกกรณีหนึ่งแต่อย่างอันนี้ ไอ ห้าสิบสอง สี่ร้อย เอฟ อย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ถ้าไม่ได้ต้องการความสวยของมันนะก็คือใส่ซิงค์เดิมได้สบายอย่างอันนี้ ไอ ห้าสิบสาม สี่ร้อย เอฟ ก็ไม่ต้องมีชุดน้ำก็ได้ก็ประมาณนั้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยกันใครที่ชอบแบบไหนก็ลองทักเข้ามากันได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BONMECOM ทู ไว้ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนกับ BONMECOM ทู จัดให้ผม